ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 107 ข้าเบียดเจ้าหรือไม่ ในตอนที่ลู่อี้กลับเข้ามาให้ห้องมู่ซือวี่ก็หลับไปแล้ว ใบหน้าที่หลับไหลอย่างเงียบสงบแต้มสีเลือดฝาดดูนุ่มละมุนริมฝีปากแดงเรื่อพึมพำบางอย่างเบาๆไม่รู้ว่ากำลังเอ่ยสิ่งใดริมฝีปากนั้นราวกับกลีบดอกไม้ประหนึ่งปกคลุมด้วยน้ำค้างในตอนเช้าตรู่เปล่งประกายงามพริ้มเพรา จู่ๆเขาพลันรู้สึกร้อนวูบวาบ เขาดับเทียบไขนอนลงหันหลังให้นาง แต่แล้วก็มีมือข้างหนึ่งเอื้อมมาวางมาลงบนเอวทำเอาชายหนุ่มชะงักงัน จากนั้นร่างนุ่มๆก็ซุกเข้ามาใกล้ร่างกายเขาแข็งทื่อราวกับไม้กระดานขึ้นมาทันที ขณะที่เข้าเฝ้ารอการเคลื่อนไหวขั้นต่อไป นางก็ไม่ขยับตัวแล้วแค่พลิกตัวกลับไปแล้วหลับสนิทดังเดิม ลู่อี้ เขามองแสงพระจันทร์นอกหน้าต่างสูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งแล้วข่มตาหลับ มู่ซือวี่กำลังฝันดีในฝันนางกำลังกอดตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวหนึ่งไว้ตุ๊กตาตัวนั้นสวยมาก นางทั้งกอดจูบมันทั้งขบงับซุกไซไม่อาจวางมันลงแต่ทันใดนั้นตุ๊กตาตัวนั้นก็พลันหนีไป นางไล่ตามมันไม่หยุดหลังจากไล่ตามอยู่นานก็ยังตามไม่ทันสุดท้ายก็ตื่นขึ้นมาด้วยความโมโห นางหาวออกมาแล้วเอ่ยทักทายอรุณสวัสดิ์ ลู่อี้ที่นอนอยู่ข้างๆ เห็นนางเหยียดยืดตัว สายตาของเขาตกลงบนร่างอวบอิ่มของนาง ใส่เพียงเสื้อตัวในอย่างเดียวก็ไม่เห็นอะไรหรอก แต่พอบิดตัวเช่นนี้เรือนร่างอันงดงามก็ย่อมเผยออกมาสู่คลองสายตาจนได้ มู่ซือวี่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับจากอีกฝ่ายจึงมองหาลู่อี้ลู่อี้มองนางด้วยใบหน้าแดงก่ำเมื่อมองตามสายตาของเขาใบหน้านางพลันแดงเถือกขึ้นมาทันที นางรั้งเสื้อผ้าเข้าหากันราวกับอยากจะปิดบังไว้ หลังจากออกกำลังกายมาได้สักพักส่วนที่ควรผอมลงก็ผอมบางลงส่วนที่ไม่ควรลดลงกลับไม่ได้ลดลงอย่างเช่นบางแห่งที่นางภูมิใจเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่จะไม่ลดลงเท่านั้นทว่ากลับอบอิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ลู่อี้ปิดเปลือกตาลงลุกขึ้นนั่งอย่างไร้ชีวิตชีวา เขาไม่ได้หลับทั้งคืนถึงจะเคยมีประสบการณ์อดหลับอดนอนทั้งคืนตอนออกไปล่าสัตว์บนภูเขาแต่ตอนนั้นก็ไม่มีปีศาจสาวยั่วตบะคอยทรมานเขาอยู่ข้างๆทั้งขบกัดทั้งจูบเขาทำราวกับว่าเขาเป็นขาหมูถ้าแค่เท่านี้ก็ช่างเถิดแต่มือของนางกลับอยู่ไม่สุขทำให้ร่างกายเขาลุกเป็นไฟแทบจะแผดเผาจนมอดไม่หักไม่เป็นเพราะเห็นนางหลับลึกยังคิดว่านางจงใจเสียอีก เจ้านอนไม่หลับหรือ มู่ซือวิพบว่าลู่อี้ดูไม่ค่อยปกติ ลู่อี้กล่าวเสียงเข้มข้าเอาแต่คิดเรื่องคดีพอจดจ่อมากๆเข้าก็นอนไม่หลับ เป็นเพราะข้าเบียดเจ้าหรือเปล่ามู่ซือวิลองอย่างเชิงเตียงหลังนี้เล็กไปหน่อยไม่เช่นนั้นข้า ลู่อี้ถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่ง เป็นอะไรไปมู่ซือวิเกรงขึ้นมาทันที เมื่อคืนนี้ข้าพบคนร้ายคนหนึ่งเห็นอยู่ว่าหลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่เขาเขาปฏิเสธไม่ได้ จึงคิดจะจับท่านจู่ปู้สองเป็นตัวประกันแต่ข้าขวางไว้แทน เขาเลยถูกคนผู้นั้นเอาค้อนทุบ เหตุใดเมื่อคืนเจ้าไม่พูดพวกเจ้าเป็นเสมียนไม่ใช่หรือทำไมถึงยังต้องเจอเรื่องอันตรายเช่นนี้มู่ซือวิคลานลงจากเตียงข้าจำได้ว่าที่บ้านยังมียาทาเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ ลู่อี้มองนางสวมรองเท้ารีบร้อนออกไป ตอนนี้ฟ้ายังไม่สางอีกทั้งยังไม่ได้จุดตะเกียงไว้เขาคิดจะบอกให้นางช้าลงสักหน่อยแต่นางวิ่งออกไปเสียแล้ว เขาลุกขึ้นจากเตียงไปจุดตะเกียง มู่ซืออวิกลับมาพร้อมกับยาทา เปลื้องผ้าออก ลู่อี้ลังเลไปชั่วขณะก่อนที่จะคลายเสื้อผ้าออก รอยบวมช้ำใหญ่เพียงนี้ เจ้ายังจะอดทนไม่พูดไม่จาอยู่อีก มู่ซือวิมองรอยฟกช้ำบนหลังของเขา ปากก็พร่ำบ่น ลู่อี้ฟังเสียงบ่นเจ้ยแจ้วของนางถึงจะเหมือนเสียงของเหล่าสตรีออกเรือนแล้วในหมู่บ้านแต่เสียงบ่นนี้กลับฟังรื่นหูที่สุดสำหรับเขา อึกเขาสูดปาก เจ็บหรือเขาจะเบาแรงลงมู่ซือวิได้ยินเสียงร้องของเขาจึงผ่อนแรงลง เขามองภาพที่สะท้อนในสายตาของนาง เขานั่งอยู่ที่ขอบเตียงส่วนนางคุกเข่าอยู่บนเตียงปล่อยผมยาวสยายมือของนางค่อยๆทานยาลงไปบนหลังของเขาพลางถูวนเบาๆเพื่อให้ยาซึมลงไปได้ดีขึ้น ยานี้ทำให้แผ่นหลังของเขาร้อนเผาแต่สิ่งที่นางไม่รู้คือใจของเขากลับร้อนระอุว่ามากราวกับเปลวไฟถูกจุดขึ้นมาทำให้หัวใจของเขาคันยุบยิบ เสร็จแล้ว อย่าบอกน้องเซวินกับเด็กๆล่ะ ข้าไม่โง่ขนาดนั้นมู่ซือวิเอ่ยว่าเรื่องแบบนี้บอกพวกเขาไปจะมีประโยชน์อะไรมีแต่จะทำให้พวกเขาเสียใจเป็นกังวลเอาเปล่าๆลู่อี้สวมเสื้อผ้าพลางมองดูมู่ซือวี่ที่กำลังเก็บของก่อนจะถามขึ้นมาว่าเช่นนั้นเจ้าเล่า มู่ซือวี่เงยหน้าขึ้นมาอย่างฉงนอะไรหรือ เจ้าเจ็บปวดด้วยหรือไม่สายตาของลู่อี้เผยความเร่าร้อนขึ้นมา แก้มของมู่ซือวี่แดงระเรื่อแน่นอน ข้าจะไปทำอาหารเช้าแล้ว ลู่อี้มองนางวิ่งจากไปอย่างรวดเร็วรอยยิ้มพลันปรากฏขึ้นในแววตา ลู่จืออวินขยี้ตาเดินออกมาท่านพ่อท่านแม่ ลู่อี้กำลังกินข้าวเช้าเมื่อเห็นลู่จืออวินเดินเข้ามาเขาก็วางถ้วยในมือลงพลางกวักมือเรียกนาง เหตุใดไม่นอนอีกหน่อยล่ะ ข้าอยากไปห้องน้ำลู่จืออวินพูดอย่างไร้เดียงสาได้ยินพวกท่านคุยกันจึงออกมาดู เมื่อคืนข้ากลับมาบ้านพวกเจ้าก็หลับไปแล้วข้าเลยไม่ได้ไปถามไถ่พวกเจ้า ข้ากับท่านพี่สบายดีถ้าไม่เชื่อท่านไปถามแม่แต่ว่าท่านพ่อท่านไม่สบายหรือทำไมหน้าของท่านมีรอยกัดถูกท่านแม่กัดมาหรือเจ้ากะ ลู่จืออวินตาดีเป็นพิเศษมู่ซือวี่ไม่กล้ามองลู่อี้จึงไม่ได้พบหลักฐานของการก่อเหตุส่วนลู่จืออวินมองเห็นในปราดเดียว มู่ซือวี่ตกตะลึงรอยกัด ใช่แล้วอยู่นี่ยังมีนี่ มีอีกเยอะเลยลู่จืออวินชี้ไปที่ใบหน้าของลู่อี้ อาแฮมลู่อี้ดึงมือลู่จืออวินไว้เจ้ามองผิดแล้วจะมองผิดได้อย่างไร รอยจากเตียงหน้าลู่อี้ลุกขึ้นยืนอย่างลุกลี้ลุกลนข้าจะไปศาลาว่าการแล้ว มู่ซือวี่มองแผ่นหลังของลู่อี้ที่จากไปอย่างกินปูนร้อนท้องพลางพึมพำกับตัวเอง หรือว่าเขาจะมีคนอื่นอยู่ข้างนอก หรือนี่เป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานนางก็ต้องหย่าแล้ว นางรู้สึกกลัดกลุ้มขึ้นมาทันใด ทะลุมิติมาเป็นหญิงแต่งงานและมีลูกแล้วแบบนี้นางที่เป็นหญิงดอกเบญจมาศหนึ่งคนหนึ่งราวกับถูกฟ้าผ่าแต่เมื่อคิดว่าตอนนี้หมูที่ตนเลี้ยงมาจะไปกินผักกาดขาวบ้านคนอื่นในใจก็ยังคงรู้สึกไม่พอใจอยู่เล็กน้อย ท่านแม่ท่านไม่มีความสุขหรือลู่จืออวินดึงแขนเสื้อของมู่ซือวี่ไว้ มู่ซืออวี่มองลู่จืออวินด้วยสีหน้าซับซ้อน หากลู่อี้หย่าแล้วไปแต่งงานใหม่เด็กสองคนนี้จะเป็นอย่างไร ลู่เฉาอวีเด็กน้อยไร้มโนธรรมนั่นอาจจะติดตามพ่อของเขาไปเช่นนั้นอวินเอ๋อเล่า ไม่ได้ไม่มีความสุขแค่กำลังคิดจะทำของอร่อยให้อวินเอ๋อกินมู่ซือวี่ลูบผมของลู่จืออวินอวินเอ๋ออยากกินอะไร ใครจะสนเล่าตามน้ำไปก่อนก็แล้วกันเหตุใดต้องกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดหากวันนั้นมาถึงจริงๆจะต้องมีทางออกอย่างแน่นอนณศาลาว่าการลู่อี้ทำงานอย่างขันแข็งท่ามกลางสายตาล้อเลียนของเหล่าสหายร่วมงานเขายังทำงานได้อย่างดีเยี่ยมไม่ได้รับผลกระทบใดๆชายหนุ่มจดบันทึกคดีแล้วรวบรวมไว้ในหอบันทึกคดีความ สหายลู่ ต่อไปก็บอกภรรยาเจ้าว่าอย่ากัดบนใบหน้ากัดที่อื่นเธอคนจะได้ไม่เห็นนักการเกาตบบ่าชายหนุ่มก่อนจะหัวเราะฮ่าฮ่า คนอื่นล้วนแอบหัวเราะเขามาทั้งเช้าเพียงแต่ไม่โจ่งแจ้งเท่านักการเกาเท่านั้นพอนักการเกาโผล่หัวผ่านหน้าต่างกระดาษเข้ามาคนอื่นๆจึงไม่ข่มกลั้นอีกต่อไป ฮ่าฮ่าพูดได้แค่ว่าสหายลู่กับฮูหยินรักกันดูดดื่มแต่ฮูหยินดุเดือดเกินไปแล้วคงมีแต่เพียงสหายลู่เท่านั้นที่ทนไหว 1. หญิงดอกเบญจมาศหมายถึงหญิงสาวที่ยังบริสุทธิ์ 2. จูปู้ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารและตราประทับในหน่วยงานต่าง ฮ่าฮ่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่108ร่องรอยของภรรยา ลู่อี้ยัดรูปภาพรูปหนึ่งใส่มือนักการเกาชายผู้นี้ทะเลาะวิวาทกับพ่อของเขาเรื่องการพนันสุดท้ายก็ฆ่าพ่อตัวเอง ขโมยเงินแล้วหลบหนีไปเมื่อคืนนี้คงต้องรบกวนพี่ใหญ่เกานำคนไปจับเขามารับโทษแล้ว นักการเการรับมาสีหน้าหยอกล้อพลันจางหายไปเขาจ้องมองดวงตาที่เหมือนกับกระดิ่งทองแดงของคนตรงหน้าแล้วก่นด่าฆาตกรไอ้คนเลวยิ่งกว่าเดรัจฉานนั่นข้าจะจับเขากลับมาทันที หลังจากที่นักการเกาออกไปแล้วลู่อี้ก็มองไปรอบๆอย่างเย็นชาคนอื่นๆถูกเขามองเช่นนั้นก็รู้สึกละอาย จึงหันไปทำงานของตัวเองต่อไปอย่างจริงจัง เจ้าหน้าที่ลู่ จูปู้เดินเข้ามา เมื่อวานนี้ท่านช่วยข้าขวางไว้ร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ข้ามียาแก้ฟกช้ำท่านถอดเสื้อผ้าออกข้าจะทาให้ท่าน ไม่จำเป็นแล้วท่านจูปู้ภรรยาข้าทายาให้ข้าแล้วเมื่อเช้านี้ ลู่อี้ประสานมือขอบคุณ ภรรยาเจ้าทาให้เจ้างั้นหรือ เช่นนั้นรอยบนหน้าเจ้าเพราะเจ้าบาดเจ็บกลับมาภรรยาถึงได้กัดเจ้างั้นหรือ จูปู้ยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ไม่ขอรับภรรยาข้าเพียงแค่ชอบล้อเล่น ฮ่าฮ่าข้าเข้าใจข้าเข้าใจคนหนุ่มคนสาวโกรธง่ายเป็นธรรมดา จูปู้ขยิบตาให้ราวกับเรื่องนี้เข้าใจตรงกันอย่างไรอย่างนั้น ท่านจูปู้มีคดีหนึ่งที่อยากจะขอคำแนะนำไม่รู้ว่าจะสะดวกขยับสักก้าวไปพูดคุยสักครู่ได้หรือไม่ จูปู้เห็นคนตรงหน้าก็เจริญหูเจริญตาขึ้นร้อยเท่าไม่ได้สนใจว่าสีหน้าเย็นเยียบนั้นจะทำให้คนกลัวหรือไม่เขาเอ่ยขึ้นอย่างกระตือรือร้น ที่ของข้าไม่มีคน ไปคุยกับข้าที่นั่นเถอะ เรื่องที่ลู่อี้อยากถามคือเรื่องของภัตตาคารเจียงซื่อ จูปู้ได้ยินเช่นนี้แล้วสีหน้าพลันเคร่งขรึมขึ้นมา เจ้ามีความสัมพันธ์อันดีกับภัตตาคารเจียงซื่อหรือ คนเฝ้าร้านของที่นั่นพอจะมีความสัมพันธ์อันดีกับข้าอยู่บ้าง ในตอนที่ข้าตกต่ำที่สุดสหายผู้นั้นช่วยเหลือข้าเสมอ หากแค่อยากช่วยคนเฝ้าร้านคนหนึ่งเรื่องนั้นไม่ยาก แต่ถ้าอยากช่วยคนภัตตาคารเจียงซื่อทั้งหมดเกรงว่าจะไม่ได้ เท่าที่ข้ารู้มา เรื่องราวทั้งหมดเกิดจากของปลอมที่คนในร้านคนหนึ่งนำมาหากจะกล่าวโทษย่อมเป็นความผิดของคนที่นำมาคนอื่นย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ หากไม่มีคนตายคดีนี้ย่อมไม่มีการลงโทษสถานหนัก แต่ในเมื่อมีคนตายนี่ก็ยุ่งยากแล้ว หวังซานหนีไปแล้วทุกสิ่งล้วนเป็นคำข้างเดียวของคนอื่นเป็นหลักฐานไม่ได้เถ้าแก่ภัตตาคารเจียงซื่อยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงต้องได้รับโทษสถานหนักอย่างแน่นอนเถ้าแก่จัดการร้านละหลวมก็ต้องได้รับโทษสถานหนักเช่นกันคนเฝ้าร้านคนอื่นๆได้รับการผ่อนปรนให้ไปเข้ากองทัพได้หากจ่ายค่าปรับก็สามารถให้คนกลับมาได้ ลู่อี้สอบถามอีกครั้ง พยายามยกเหตุผลทุกอย่างเพื่อหาวิธีพิสูจน์ให้ทุกคนในภัตตาคารเจียงซื่อพ้นโทษแต่ด้วยกฎหมายเวลานี้หากเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าคนตายย่อมต้องได้การตัดสินโทษสถานหนัก ขณะที่ลู่อี้พยายามหาหนทางเพื่อช่วยทุกคนในภัตตาคารเจียงซื่อมู่ซือวี่ก็พบถังเหยียนจื้อที่มาโดยไม่ได้รับเชิญอีกครั้ง น้องซือวี่เขาผลักประตูเอาไว้ไม่ให้มู่ซือวี่ปิดได้น้ำลายไหลราวกับสุนัขพันปักกิ่ง ใครเป็นน้องของเจ้าน้องของเจ้าทำงานเป็นสาวรับใช้อยู่ที่จวนหลี่อย่าได้เข้าใจผิดมู่ซือวี่เอ่ยอย่างเย็นชาหากยังไม่ไปอีกอย่าได้ตำหนิที่ข้าไม่เกรงใจ น้องซือวี่ฟังข้าสักคำภัตตาคารเจียงซื่อถูกปิดแล้ว ตอนนี้เจ้าไม่มีคู่ค้าอีกแล้วเหตุใดไม่ร่วมมือกับเราล่ะ เรื่องภัตตาคารเจียงซื่อคงไม่ใช่ฝีมือของพวกเจ้าหรอกนะ ดูเจ้าพูดเข้าสิจะเป็นไปได้อย่างไร ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ข้าก็ไม่ร่วมมือกับพวกเจ้า น้องซือวี่ภัตตาคารหมายเลขหนึ่งจริงใจมากพอ เจ้าจะต้องได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีกมากแน่นอนหากร่วมมือกับพวกเรานี่เป็นการค้าที่ไม่มีวันขาดทุนนะ ก่อนหน้านี้เจ้ากังวลว่าภัตตาคารเจียงซื่อจะก่อความวุ่นวายใช่หรือไม่ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกังวลแล้ว ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ตกลง เจ้าไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่เกรงใจเจ้าอีก น้องซือวี่โอยเหตุใดเจ้าถึงตีคนเล่า เจ้าทำตัวราวกับหญิงปากร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร มู่ซือวี่ตีเขาด้วยไม้กวาดทั้งเหยียนจื้อจึงวิ่งออกไปอย่างร้อนรนใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเพราะความโกรธ ลู่เซวินออกมาจากข้างในทำเช่นนี้ต่อไปไม่ใช่ทางออก ตอนนี้พี่ชายของข้าทำงานที่ศาลาว่าการแล้วคัดลอกหนังสือก็เป็นหนทางหนึ่ง เจ้าเองก็ทำหีบได้ เช่นนั้นมิสู้ล้มเลิกกิจการหมูตุ๋นเสียเลยเล่า เจ้ากล่าวได้ถูกแล้ว ตอนนี้ข้าก็ไม่มีกำลังมากถึงเพียงนั้นทุกวันนี้จดจ่ออยู่กับการประดิษฐ์แบบเครื่องเรือนเหล่านั้นก็ยุ่งไม่หวาดไม่ไหวแล้วมู่ซือวี่เอ่ยต่อไปว่าแต่ว่าข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเขาย่ามใจเช่นกัน มู่ซือวิ่งง่วนอยู่ในครัวสักพักจากนั้นถือผ้าห่อของทั้งเล็กและใหญ่ไปยังบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน ไม่นานนัก นางก็กลับมาจากบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านด้วยมือเปล่าแต่ในอ้อหม้อกลับมีเงิน100ตำลึงเงินเพิ่มเข้ามา ในวันนั้นหัวหน้าหมู่บ้านเรียกชาวบ้านทั้งหมดมาหา จากนั้นแจ้งข่าวหนึ่งให้ทราบว่าหมู่บ้านจะเปิดสถานที่ฝึกสอนทำหมูตุ๋นผู้ที่สนใจเข้าร่วมสามารถสนับสนุนเป็นเงินได้หรือจะใช้แรงงานแทนก็ได้เช่นกันถึงตอนนั้นจะแบ่งเงินให้ตามจำนวนคน ไม่ผิดมู่ซือวิขายสูตรหมูตุ๋นให้หัวหน้าหมู่บ้านได้รับเงินถึง100ตำลึงเงิน สำหรับช่วนช่วนเสียบไม้ นางถามความเห็นของเฉินซื่อและลู่เจินเจินถ้าพวกนางยินดีนางจะยังปรุงช่วนช่วนหม้อหนึ่งให้เช่นเดิมและยังเป็นราคาเดิมตามที่ตกลงกันไว้อีกทางคือขายขั้นตอนการทำให้พวกเขาในราคาแค่เพียง12ตำลึงเงินส่วนนางจะไม่มีส่วนในเงินทั้งหมดที่ได้มาหลังจากนั้น เฉินซื่อและลู่เจินเจินเลือกทางเลือกที่สองเพียงแต่ยังไม่มีเงินให้นางในขณะนั้น จึงติดหนี้ไว้ก่อน มู่ซือวิให้ลู่เซวินเขียนสัญญากู้ยืมขึ้นมา จากนั้นให้หัวหน้าหมู่บ้านเป็นพยานตอนเฉินซื่อประทับลายนิ้วมือ เดิมทีทุกคนในหมู่บ้านอิจฉามู่ซือวี่ที่มีเงินแต่ตอนนี้นางกลับช่วยพวกเขาหาเงินอคติที่มีต่อมู่ซือวี่จึงลดน้อยลงแน่นอนว่ายังมีบางคนที่ยังคงเห็นนางขัดหูขัดตาอยู่ ท่านแม่ท่านถอนหายใจเช่นนี้เป็นเพราะปวดใจที่ข้าส่งต่อกิจการให้คนอื่นใช่หรือไม่ มู่ซือวี่ถามถงซื่อที่ดูเศร้าใจถงซื่อมองหน้าบุตรสาวด้วยความเจ็บปวดนั่นเป็นเงินก้อนหนึ่งเชียวนะ ใช่แล้วข้าเลยขายไป112ตำลึงอย่างไรล่ะ แต่ว่าเงิน112ตำลึงอย่างไรก็มีวันหมด แต่ถ้าเจ้าเก็บกิจการนี้ไว้นั่นเป็นรายได้ในระยะยาวเชียวนะ ท่านแม่วันนี้ลูกพี่ลูกน้องของมู่ซือเจียวคนนั้นมาอีกแล้วภัตตาคารหมายเลขหนึ่งยังไม่ยอมแพ้ยังต้องการสั่งซื้อหมูตุ๋นจากข้า ท่านคิดหรือว่าพวกเขายังไม่เคยลองทำของตัวเองข้าได้ยินว่าพวกเขาพยายามลองมาทุกสูตรแล้ว เพียงแต่รสชาติไม่ยอดเยี่ยมเหมือนของข้าพวกเขาจึงมาหาข้าอย่างไรล่ะ ถึงแม้ว่าภัตตาคารเจียงซื่อจะกำลังมีปัญหาและภัตตาคารหมายเลขหนึ่งมีอำนาจใหญ่โตข้าก็ไม่ยินดีร่วมมือกับภัตตาคารหมายเลขหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงส่งต่อมันให้กับหมู่บ้านเพราะคนมากก็มีกำลังมากในหมู่บ้านมีคนมากขนาดนี้ย่อมมีสายสัมพันธ์จากที่อื่นอีกมากมาย ในเมื่อพวกเขามีหนทางขายหมูตุ๋นออกไปเหตุใดข้าจะไม่แบ่งปันน้ำใจนี้เล่าเมื่อเป็นเช่นนี้คนในหมู่บ้านก็จะจดจำน้ำใจของข้าได้หัวหน้าหมู่บ้านก็จะจดจำความหวังดีของข้าได้ภัตตาคารหมายเลขหนึ่งเห็นสิ่งที่ตนอยากได้มาตลอดหลงเหลือเพียงความว่างเปล่า ไม่รู้ว่าจะโมโหมากขนาดไหนส่วนข้าท่านก็เห็นข้ามีกิจการอื่นที่ต้องทำเดิมทีก็ทำแทบไม่ไหวแล้ว ครั้นได้ยินเช่นนั้นความกังวลบนใบหน้าของถงซื่อจึงเลือนหายไปเล็กน้อย มู่ซือวี่ดึงถงซื่อเข้ามาหาแล้วพูดว่าข้าอยากขอคำแนะนำเรื่องหนึ่งจากท่าน อะไรหรือถงซื่อยังคงหดหูใจจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงโรยแรง ข้าอยากให้เฉาอวี่และหานเอ๋อไปเรียนหนังสือที่สำนักศึกษาหานเอ๋อยังเล็กช่วงอายุดีๆเช่นนี้ข้าไม่อาจให้น้องข้าทำไร่ทำนาอยู่แต่ที่บ้านหรอก อย่างไรเสียเขาก็อาจทำอะไรไม่ได้มากมายนี่เจ้ากะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ